ครับทุกคนนี้ผมก็จะมารีวิว นี่ครับ Endeavor หรือชื่อในเกมคือ Fireman นั่นนะครับ ค่าลงตอนแรกอยู่ที่600นะครับ damage อยู่ที่200อันนี้เวล1นะ damage อยู่ที่200นะครับ ระยะอยู่ที่24แล้วก็โห7วิตี1ที เครียดเลย7วิตี1ครั้งนี่ damage 200 7วิตี1ที ดูแอนิเมชันนะเท่ๆใช้ได้นะ ดูแอนิเมชันนะครับทุกคน นี่ เป็นการปล่อยไฟออกไปปล่อยอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะอัตลักษณ์ ปล่อยอัตลักษณ์ออกไปนะครับทุกคน อัปเกรดขั้นแรก500นะครับ บวกอีก250 damage นะครับ อัพขั้นแรก damage ที่450นะครับ ระยะอยู่ที่24นะครับ แล้วก็7วิตี1ครั้งนะครับ มันตีนานไปนะผมว่า ถ้าตีสัก5วิอ่ะ แล้ว damage เนี้ยก็โอเคนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ว่านี่มัน7วิผมว่าก็มันเป็น5ดาวที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ ยังหลุดอีกเหรอ โอ้โห7วิโอ้เครียดเลย ไอ้พันเมื่อกี้ใช้เงินน่าจะ700นะ ถ้าจำไม่ผิด damage มาเป็น800นะครับ ระยะอยู่ที่24แล้วก็7วิตี1ครั้งนะครับ บวกระยะ30แล้วก็บวก damage 500แล้วก็บวกท่าใหม่เป็น Fire Splash นะครับ เดี๋ยวรอผมอัพ อีกขั้นหนึ่งก่อน 1,100แอนิเมชันตอนนี้ยังเป็นแอนิเมชันเดิมอยู่นะครับ โป๊ะ ฟึบ ฮะ ทำไมทิศทางไฟเป็นนั้นน่ะ ฟึบ อ๋อ น่าจะดูจากตัวที่อยู่ใกล้สุดนะ เอาที่ผมคิด ไม่โดน อย่าหลุดนะ ทำดีเพื่อน อัพขั้นนี้ 1,100 นะครับ บวก ผมพูดไปแล้วนี่หว่านี้ บวก30ระยะ แล้วก็บวก500 damage แล้วก็บวกท่าใหม่ Fire Splash อัพ เฮ้ย AOE วงกลม อ๋อ เป็นการทำเหมือนแบบตัวเองพุ่งขึ้นไปอะ แล้วแบบหม่งโลกลงมาป่ะ เอ้ยเป็นการแบบใช้หมัดแล้วก็หม่ง หมัดหม่งเฉยเลยว่ะหมัดทุบลงไปที่พื้นนะครับ อัพไป3ขั้นแล้ว damage ตอนนี้อยู่ที่ 1,300 damage นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่54 7วิโจมตี1ครั้งแต่ระยะผมว่าค่อนข้างไกลนะ อัพขั้นแรกกับขั้นที่2เนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่อัพขั้น3นี่พอเริ่มจะเห็นแววว่าใช้ได้แล้วนะครับ อัพขั้นต่อไป 1,300 damage เอ้ย 1,300 damage เฉยเลยแบบวันนี้ผมหล่อนแล้ววันเนี้ย1,300นะครับใช้เงิน 1,300 แล้วก็บวกแค่ damage นะครับ700เพิ่มขึ้นมา แอนิเมชันเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนครับแอนิเมชันโหพุ่งอย่างไกล LE แบบใหม่ด้วย damage ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 นะครับระยะอยู่ที่54แล้วก็7วิโจมตี1ครั้งนะครับ เงินใช้ค่อนข้างแพงขออนุญาตบางบูมากนะครับ ดูไปเรื่อยๆเลยครับ ดูทรงน่าจะใช้เงินเยอะ เดี๋ยวผมตัดมาอีกครั้งตอนที่ เงินผมมีครบ 5,000 แล้วเลยนะครับตอนนี้เงินผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 5,000 นะครับบวกอีก ฮะ ลบ20ระยะเหรอมาแนวเอมิยาอีกแล้วเหรอบวกแล้วก็ลบนะ ลบ20ระยะนะครับบวกอีก3วิโจมตี1ครั้ง บวกเป็น10วินะแล้วก็บวกเป็น 2,000 damage เพิ่มขึ้นไปแล้วก็ท่าใหม่ Fire Chaos โปะเข้าไป Full AOE เหรอ ใช้ได้ใช้ได้ Full AOE ใช้ได้ โอ้เอฟเฟกต์เมื่อกี้อลังกว่า ให้ดูแอนิเมชันชัดๆว่า โป๊ะปึ้ม อย่างเท่ไปรอบตัว แต่โจมตี10วิก็มาได้ damage ตอนนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับระยะอยู่ที่34แล้วก็10วิโจมตี1ครั้ง10วินะครับทุกคน10วิ อัพขั้นนี้ราคา 3,000 นะครับบวกอีก 2,000 damage ไม่มีอะไรเพิ่มนะบวก 3,000 damage damage สูงสุดของตัวนี้นะครับเวล1อยู่ที่ 6,000 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่34แล้วก็10วิโจมตี1ครั้ง ไม่ค่อยดีนะสำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อย work นะ มือใหม่ก็อาจจะพอใช้ได้นะแต่ว่าเงินขนาดนี้ถ้าไม่มีบูมาผมก็ว่าลำบากนะ ทุกคน ผมว่าก็ลำบากเลยแหละ แอนิเมชันก็เท่นะทุกคนแต่ว่ามัน10วิโจมตี1ครั้งอะแต่ก็แลกมากับครั้งที่มันได้ Full AOE นะครับทุกคน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ Endeavor นั่นแหละตามนั้นครับ10วิตามนั้น จบแล้วครับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนบายลาก่อนเจอกัน